ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild's Voice Channel นะคะ สายทองเห็นท้ายรถทะเบียนคุ้นตาเลื่อนเข้าไปจอดในที่จอดรถช่องที่หล่อนหมายตาไว้ตั้งแต่ไกล ก็ยิ่งเพิ่มความหงุดหงิดที่มีอยู่ก่อนแล้วเข้าไปอีก หล่อนทำเวรทำกรรมอะไรไว้ตั้งแต่ชาติปางไหนหนอ ถึงได้มีอันต้องมาแย่งที่จอดรถล็อกสุดท้ายกับนายนิติธรหัวหน้าฝ่ายช่างในบริษัทเดียวกับที่หล่อนทำงานอยู่เกือบทุกวัน ตาบ้ามาก่อนเราแค่เสี้ยวนาที สายทองต่อว่าเขาเมื่อขับรถผ่านหน้าคันที่เพิ่งจอดสนิท หล่อนพลาดที่จอดรถล็อกดังกล่าวก็ต้องวนหาอีกเป็นนานกว่าจะได้จอด หล่อนอยากให้บริษัทไปตั้งอยู่กลางทุ่งเสียจริงจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาหาที่จอดรถให้ลำบาก มาสายอีกแล้วนะจ๊ะหนูมดตะนอย พินกนกแซวเมื่อเห็นหล่อนเดินหน้าตั้งมาแต่ไกล ฉันชื่อมดอย่างเดียวอย่าไม่ต้องเติม สายทองแวดใส่ ขณะรื้อเอกสารบนโต๊ะหาอะไรบางอย่างที่เพิ่งนึกขึ้นมาได้ขณะขับรถออกจากบ้าน ปากไวอย่างนี้จะให้มดอย่างเดียวได้ไง พินกนกพูดกลัวหัวเราะ หน้างอและบึ้งตึงของสายทอง จึงหยุดก้มกับโต๊ะ หันมาหาพินกนกอย่างเอาเรื่อง กำลังอารมณ์ไม่ดีอย่าหาเรื่องได้ไหม โอเค แล้วหาอะไรน่ะ เอกสารเชิญประชุมเรื่องงบประมาณน่ะจำเวลาไม่ได้แต่รู้ว่าวันนี้ สายทองรื้อต่อ อีก10 นาทีจ้ะ พินกนกยกนาฬิกาข้อมือมาดูขณะบอก รู้ได้ไง เมื่อกี้หัวหน้าเดินมาหาเธอไม่เจอก็เลยฝากฉันไว้ บอกให้เอาแฟ้มของปีนี้ปีที่แล้วเข้าด้วย แล้วเพิ่งมาบอก สายทองค้อนหันหลังไปหยิบแฟ้มตามคำบอกของเพื่อนมาเตรียมบนโต๊ะ ส่วนตัวเองก็นั่งทำท่าหมดแรงบนเก้าอี้ยังกะทำงานเหนื่อยแสนเหนื่อย เป็นอะไรวุ่นวายแต่เช้า พินกนกมองอาการเพื่อนสาว ฉันเจอตาคนนั้นอีกแล้ว สายทองทำเสียงคุณ ใคร นายนิติธร อ๋อหัวหน้าฝ่ายช่างสุดเท่น่ะเหรอ เจอแล้วไงทำไมต้องทำหน้าจะเป็นจะตาย น่าจะดีใจนะฉันอยากเจอเขาจะตาย พินกนกนึกถึงหน้าคมๆผิวเข้มๆของคนที่พูดถึงแล้วยิ้มอย่างสุขใจ ดีใจบ้าอะไรล่ะ ดันมาจอดรถก่อนหน้าฉันนิดเดียว ฉันเลยต้องวนหา เนี่ย ขึ้นมาสายเพราะตานี้แท้ๆเลยเชียว สายทองหน้าบูด ยกความผิดไปให้ชายหนุ่ม โกรธเขาที่เขาดวงดีกว่าว่างั้นเหรอ พินกนกหัวเราะ ระอาใจกับนิสัยเอาแต่ใจของเพื่อน จึงถูกสายทองค้อนเสียวงใหญ่ ไปประชุมดีกว่า สายทองมองนาฬิกา แล้วหอบเอกสารตรงหน้าเดินไปยังห้องประชุม เปลี่ยนห้องประชุมจ้ะ ต้องไปชั้นบน เพื่อนร่วมบริษัทแผนกจัดการประชุมบอกสายทอง ขณะหล่อนจะเปิดประตูเข้าไปด้านใน พอดีกับนิติธรที่เดินมาถึง ได้ยินคำบอกเล่านั้นด้วย ใช้ห้องใหญ่ประชุมเหรอครับ ชายหนุ่มถามตามความเข้าใจ สายทองจึงต้องหันไปมองเขาโดยอัตโนมัติ เขายิ้มให้หล่อนนิดๆ ก่อนจะได้รับคำตอบจากคนที่เขาถาม สายทองไม่มีอารมณ์ยิ้มให้เขา เพราะยังโกรธเรื่องเมื่อเช้าอยู่ ทั้งๆที่เจ้าตัวคงไม่รู้ตัว ว่าทำให้หล่อนไม่พอใจ ความจริงหล่อนก็ไม่มีสิทธิ์โกรธเขาด้วยซ้ำ ต้องโกรธตัวเองถึงจะถูกที่มาสายเอง แต่โลกพาลมันก็ทำให้หล่อนเป็นไปอย่างนั้น ผมช่วยถือ นิติธรดึงเอกสารในมือของสายทอง แต่หล่อนขืนไว้ ขอบคุณ ไม่ต้อง หญิงสาวตีหน้าบึ้ง ก้าวฉับๆขึ้นบันไดนำหน้าเขาไป ผมว่าคุณไม่ค่อยชอบหน้าผมนะ ผมทำอะไรให้คุณไม่พอใจหรือเปล่า นิติธรหวนนึกถึงทุกครั้งที่เขาและหล่อนได้เจอหน้ากัน ไม่เคยมีครั้งใดเลยที่เจ้าหล่อนจะญาติดีกับเขา ไม่ยิ้มไม่พูด แล้วยังทำหน้ายังกับโกรธเขานักหนาด้วยซ้ำ ผมพูดกับคุณอยู่นะ หรือคุณหูตึง นิติธรกระตุ้นหญิงสาวด้วยคำค่อนข้างแรง เพื่อเรียกความสนใจและมันก็ได้ผล เจ้าหล่อนหยุดฝีเท้าหันมามองเขาตาเขียวปัด อย่ายุ่งกับฉัน ไม่ได้ยุ่ง แค่ถาม เขาพูดยิ้มยิ้ม สายทองยิ่งโกรธเข้าไปใหญ่ นั่นแหละ ห้ามถาม หล่อนแวดใส่เขา ทำไม ไม่อยากพูดกับคุณ พอใจหรือยัง ไม่พอใจ บอกมาก่อนว่าผมน่ารังเกียจตรงไหน ทำไมคุณถึงไม่อยากพูดด้วย นิติธรเริ่มน่าเครียด แต่สายทองเครียดกว่าบึ้งด้วย ไม่มีเหตุผล แค่ไม่ชอบหน้าคุณเฉยๆ ชาติที่แล้วคุณอาจจะทำไม่ดีกับฉันไว้ ฉันเลยไม่ชอบคุณไง สายทองสะบัดหน้าพลืด ก้าวเท้าเดินต่อ คุณเนี่ย เหมือนที่พนักงานคนอื่นๆตั้งสมญานามให้จริงๆเลยนะ นิติธรยังตอแยไม่เลิก สมญานาม สายทองหันมาค้อน ฝีเท้าที่ก้าวขึ้นบันไดสุดท้าย ก็พลอยหยุดด้วย มดตะนอย นิติธรยักไหล่พูดใส่หน้าหล่อน แล้วเดินมุ่งหน้าไปยังห้องประชุม ตาบ้า สายทองกัดฟันกลอดกลอดโกรธเขาจนหน้าแดง ฟ้าช่างลิขิตให้การมาทำงานของสายทองและนิติธรจะเป็นอะไรที่ตรงกันอยู่เรื่อย จนเป็นเรื่องปกติไปเสียแล้ว สวัสดีครับ นิติธรยิ้มให้ เมื่อเห็นหญิงสาวเดินผ่านที่ซึ่งเขากำลังปิดประตูรถอยู่ สายทองไม่ได้ตอบโต้ เพียงแต่มองด้วยสายตาคุณ ผมอิจฉาแฟนคุณจัง นิติธรก้าวเท้ามาขวางการเดินของหญิงสาว ทำไม สายทองกระแทกเสียง คุณน่ะรักเดียวใจเดียว ขนาดมีผู้ชายมาผูกมิตร คุณยังไม่เคยมอง แถมยังตั้งท่ารังเกียจสุดฤทธิ์ อย่างนี้นับว่ามีเปอร์เซ็นต์ศูนย์ที่คุณจะนอกใจ นิติธรวิจารณ์ไป พร้อมกับเดินสำรวจรอบกายหล่อน งั้นฉันก็ต้องสงสารภรรยาคุณสินะ สามีของเธอเห็นผู้หญิงไม่ได้ ต้องวิ่งโร่เข้าหา สายทองทำเสียงเยาะ โชคดีที่หล่อนรู้มา ว่าเขาแต่งงานแล้ว จึงพอจะหาเรื่องมาขัดคอเขาได้ ผมเลิกกับเธอแล้ว หมายถึงหย่าอย่างเป็นทางการ นิติธรเครียด จ้องหน้าเชิดเชิดของหญิงสาว หล่อนช่างปากร้ายสมคำล่ำลือเสียจริง อ๋อ แสดงว่าเธอโชคดีที่เลิกซะก่อน ไม่งั้นคงช้ำใจแย่เลย สายทองพูดจบก็ก้าวเท้าเดิน หล่อนรู้โดยไม่ต้องหันมามอง ว่านายหน้าเข้มปากจัดเดินตามมาไม่ห่าง หล่อนยื่นมือไปกดลิฟต์ แต่มือของเขาก็ทำหน้าที่แทนซะก่อน ก่อนหล่อนหดมือกลับจึงค้อนให้ซะหนึ่งวง คุณนี่นอกจากจะทำหน้าบูดสวย แล้วยังค้อนสวยอีกนะ นิติธรพูดพลางยิ้มเหมือนขัน ไม่ต้องมาเจ้าชู้ใส่ฉัน ฉันไม่ชอบ สายทองตาคุณ บอกหรือห้าม เขาทำหน้าทะเลน ห้าม ผมจะจำไว้ แต่อาจจะไม่ทำตาม เขาพูดจบก็พอดีกับลิฟต์ถูกเปิดออก จึงเดินล้ำหน้าไปกดรอหญิงสาวด้านใน แต่เจ้าหล่อนก็หาได้ขยับกายตามเขาเข้าไป กลับยืนชูคอเชิดหน้าอยู่หน้าลิฟต์ ไม่ไปหรือ ท่าทางหยิ่งๆของหล่อน และการนิ่งเฉยทำให้เขาออกมาดึงมือเจ้าหล่อนเข้าไปภายใน พร้อมกดปิดลิฟต์ในเวลาอันรวดเร็ว มักง่าย สายทองสะบัดมือที่เกาะกุมเหมือนโดนของร้อน ขอบคุณที่ชม ชายหนุ่มทำหน้าดีใจ ก้มศีรษะรับคำว่าของหล่อนเหมือนจะยินดี ฉันด่าไม่ได้ชม สายทองแผดเสียง หน้าบึ้งยังกะจะฆ่าเขาให้ตาย ชาติที่แล้วหล่อนคงทำกรรมไว้เยอะ ถึงได้มีอันต้องมาเจอคนหน้าด้านขนาดนี้ คุณมดตะนอย คุณรู้ตัวหรือเปล่าว่าคุณดุเกินชื่อไปแล้วนะ แต่เอ๊ะ คุณจะชื่ออะไรดีล่ะ ถึงจะเหมาะ มดคันไฟดีไหม ผมว่าดีนะ นิติธรมองหน้า และเลยไปยังร่างสมส่วนในชุดฟอร์มสีฟ้าของบริษัท ที่ค่อนข้างเล็ก หากเทียบกับตัวเขา เขาหัวเราะออกมาเบาๆ เมื่อนึกถึงชื่อใหม่ที่เหมาะสมสำหรับความดุของหล่อนได้ บ้า ถือดียังไงมาวิจารณ์ฉัน สายทองทำตาโตเป็นไข่ห่าน ยิ่งทำตาโตยิ่งเหมือนรู้ไหม ตัวเล็กตาโตกัดเจ็บ ชายหนุ่มยังเฉยไฉต่อว่าหล่อนไปเรื่อย ฉันขอบนบานไม่ให้เจอหน้าคุณอีกในชาตินี้ และชาติไหนๆ สายทองโกรธจนควันออกหู แต่ทำอะไรไม่ได้ นอกจากกำมือตัวเองกับกระเป๋าที่ถือในมือแน่น เสียใจด้วยนะ ผมขอบนตรงข้ามกับคุณ ขอแถมว่าขอให้เราเป็นเนื้อคู่กัน นิติธรยิ้มใส่ตาดุๆของหล่อน อย่างไม่สะทกสะท้าน คงไม่สมหวังหรอก ฉันกำลังจะแต่งงาน สายทองยิ้มเยาะ กับแฟนคุณน่ะหรอ นิติธรทำหน้าเยาะใส่หล่อนเช่นกัน ใช่สิ เขาไปอยู่ไกลขนาดนั้น ป่านนี้คงมีเมียไปแล้วมั้ง นิติธรวิจารณ์ เขารู้มาว่าคนรักของหล่อนไปทำงานต่างจังหวัด ค่อนข้างไกลจากกรุงเทพ แฟนฉันเขาไม่ใจง่ายอย่างคุณหรอก เขารักฉันจริง ดูคุณจะมั่นใจจังเลยนะ แต่ผมขอเตือนนะ ว่าอย่าเพิ่งรีบแต่งงานเพราะหนีผมล่ะ ฉันจะหนีคุณทำไม ก็อาจจะกลัวว่าจะอดรักผมไม่ได้ไง ฉันเกลียดคุณ มันไม่มีวันนั้นหรอก สายทองเชิดหน้า นิติธรไม่ได้ว่าอะไรเพียงแต่หัวเราะ หล่อนจึงต้องค้อนเขาอีกหลายครั้ง กว่าลิฟต์จะหยุดในชั้นที่หล่อนทำงาน บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะ คุณมดคันไฟ นิติธรโบกมือลา เมื่อหล่อนเดินออกจากลิฟต์ บ้า สายทองไม่พลาดที่จะว่าเขาก่อนลิฟต์จะปิด และพาตัวเขาไปยังชั้นของเขา ด้านสาเหตุการทำสงครามฝีปาก กับอีตาหัวหน้าช่างจอมกวน ทำให้หล่อนอารมณ์บูดทั้งวัน ใครก็เข้าหน้าไม่ติดสักคน